ครับ
โอ้
สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่ครับครับมื้อนี้เบาเฉียดจะพาพี่น้องมาเบิ่งแปลงเกษตรแบบผสมผสานนะครับพี่น้อง มันเฮ็ดได้งามๆนะครับพี่น้องมีการปลูกผักหลายชนิดครับพี่น้องแล้วก็ยกเป็นคู่คล้องขึ้นครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็ไปทำความรู้จักกับคุณแม่เพิ่นเนาะครับเนาะ สวัสดีครับแม่
จ้า
ครับ แนะนำตัวนะครับ
ก็แม่หนูพ่วง ชาญจิต
ครับ
บ้านหนองสองห้อง
ครับ พิกัดแปลงเฮาอยู่หนองสองห้องเนาะครับแม่
จ้า
ครับตำบลหนองมะฮี
ตำบลหนองบัวฮี
อำเภอพิบูล
อำเภอพิบูลเรานี่ล่ะ
ครับ จังหวัดอุบลครับพี่น้อง
จ้า
ก่อนอื่นก่อนสิมาปรับแต่งเป็นสวนจั่งซี้นี่ มันเป็นไร่นาบ่ครับแม่
แม่น เป็นไร่นา
เป็นไร่นา
จ้า
บัดนี้แม่แม่มีความคิดจั่งใดเนาะครับจั่งใดมาปรับเปลี่ยนเฮ็ดเป็นรั้วเป็นสวนบัด
โอ้ ก็มีความคิดก็คิดอยากเฮ็ดสวนลองเบิ่ง มันเฮ็ดแต่นาล่ะก็เลยว่าอยากมาเฮ็ดสวน
ครับ อืม ปรับแต่งมาเป็นสวน
ปรับเอ้อ อยากเฮ็ดมาเป็นสวนลองเบิ่ง
แบบ แบบ แบบผสมผสาน
จ้า
เราได้ปรับแต่งพื้นที่หลายบ่แม่ ในการปรับแต่งจากนามาเป็นสวนเนี่ย
ก็บ่หลาย
ครับ เอารถไถซื่อๆบ่ครับดันขึ้น
ก็รถไถซื่อซื่อรถ
โอ้
รถก็รถเจ้าของหั้นนะรถไถเจ้าของ
รถเจ้าของ
ก็
ดันขึ้น
ก็ดันขึ้นให้มันเป็นคูเป็นคลองจั่งซี้ล่ะ
ครับ
บ่ได้ใช้รถจกดอก
อืม
เอารถไถเรานี่ล่ะไถ
ดันขึ้น
ให้มันเป็นคู ดันขึ้นให้มันเป็นคู
ครับ พอได้ปลูกของเนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับ
พอได้ปลูกของ
ทางผลแม่ก็มีผักกะหล่ำด้วยไหมครับ
ผักกะหล่ำ
งามงามเนาะครับพี่น้องผักกะหล่ำเริ่มห่อแล้วบ่แม่ผักกะหล่ำ
กำลัง กำลังห่อ
อืม
กำลังเริ่มอันนั้นเข้า
ใบใหญ่เบิ่งเซิงเบิ่งเสียงนะครับพี่น้อง
<laughs>
ปลูกไว้กลางน้ำเลยบ่แม่ผักกะหล่ำเนี่ย
แม่น ก็ปลูกไว้จั่งซี้แหละ ปลูกไว้เอาน้ำลงก็บ่ค่อยได้รดปานใด
ยก ตัวนี้เป็นเป็นเขตน้ำชลประทานเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
โอ้เป็นเขตน้ำชลประทานนะครับพี่น้อง
น้ำชลประทาน
ทั้งพุ่นทั้งเทิงพุ่นก็เป็นคลองเนาะครับเนาะ
แม่น
คลองน้ำลงมา แม่เราก็ปลูกหลายอย่างหลายแนวเนาะแม่เนาะ
ปลูกหลายอย่างอยู่
บ่ว่าสิเป็นบักแข้งบักกล้วยทั้งพุ่นก็มีบักพริกผักอีตู่ครับพี่น้อง เราบ่ได้เสียเงินเลยเลยติแม่ในการปรับแต่งเราบ่ได้จ้างเนาะ
บ่ได้จ้าง
โอ้เอารถเจ้าของนี่ดันเลย
ของดัน
อืมเพิ่น
ก็เสียแต่ค่าน้ำมันนั่นล่ะ
ครับพื้นที่ประมาณจักไร่เนาะแม่เราดันอยู่นี่
<laughs> ประมาณสองไร่สามไร่สามไร่นี่ล่ะ บ่เกินนี้ล่ะ
ครับ แม่เราจัดสวนได้งามเด้อครับพี่น้องนี่ก็ซ้ำมุมมาพักผ่อนอีกมุมหนึ่งเนาะแม่เนาะ
จ้า
หม้องนี้ก็เป็นกระท่อมพักผ่อน
พอได้มา
ครับ
นอนวันเล่นเวลาเฮ็ดเวียกเวลาเมื่อยก็พัก
ครับ เฮ็ดเวียกแล้วเมื่อยก็มาพักอยู่
แม่น
กระท่อมนี่มีอู่มีเปลนอนโอ้เย็นสำบายแรงนะครับพี่น้องนี่ กะหล่ำนี่ปลูกหลายอยู่บ่แม่
ก็นี่ละประมาณสิจักเท่าไรล่ะนี่ประมาณสามสี่ร้อยต้นนี่ล่ะ
อืม เฮ็ดยากอยู่บ่ครับแม่ผักกะหล่ำ
ก็บ่ยากปานใดเดะล่ะ
ครับแม่เราปลูกไปจั่งซี้นะครับพี่น้อง
ก็บ่ยากแค่
อืม
ลง
เราเตรียมแปลงแล้วก็เราเราได้รองขี้ไก่อยู่บ่แม่
แม่น รองขี้ไก่
รองขี้ไก่ก่อน
รองปุ๋ยรองขี้ไก่แม่น
ปุ๋ยสูตรเราได้ใส่อยู่บ่แม่
ก็ใส่ยูเรียเรานี่ล่ะ
อืม รองรองปุ๋ยยูเรีย
แม่น ยูเรียกับขี้ไก่เราติ
ครับ เรากาเบี้ยก่อนบ่แม่เราจั่งมาปลูกจั่งซี้
แม่น กล้าเบี้ย
อืม กาเบี้ยใส่ถาด
แม่น
ใส่ถาดแล้วเราจั่งมาลง
จ้ะ
ลงแปลง
มาลงแปลง
ครับ เราระยะห่างเราปลูกหลายปานใดแม่ในการปลูกผักกะหล่ำนี่
บ่ได้ปริมาณปลูกไปเลยกะเอาเลืย
อ มกาเลย
แบบว่าบ่ได้
ประมาณประมาณเกือบแขนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ ประมาณเกือบแขนหนึ่ง ได้จักเดือนแล้วแม่ผักกะหล่ำอยู่นี่
มันก็สิเดือนสองเดือนนั่นล่ะ
สองเดือน เริ่มจะห่อเนาะ
แม่น ก็เริ่มจะห่อ
เริ่มสิห่อ บัดนี้พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นมาเอาฮอดสวนบ่แม่ผักกะหล่ำ
แม่น เพิ่นก็มาเอา
อืม เพิ่นมารับฮอดสวนเลย
แม่น
ดีเนาะครับเนาะ บรรยากาศดีดีครับพี่น้องเนี่ย
ที่ พื้นที่บ่หลายก็ได้ปลูกส่ำนี้ปลูกืส่ำ
อ ม
ก็ปลูกหลายบ่ได้คือเก่าหั้นล่ะ มันแรงบ่ถึง
ครับ
เอาส่ำเฮ็ดได้
เอาเอาส่ำเราเฮ็ดได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ
ส่ำเฮ็ดได้
เย็นดีเด้อครับพี่น้องเขามาอยู่ทางลุ่ม เอาเฉียดผ่านมาเห็นแปลงแม่เรางามงามครับพี่น้องก็ได้จอดรถแวะลงมาหาแม่เพิ่น ก็ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เมื่อยเราก็
เรื่อยเรื่อย
เมื่อยเราก็เซา
เมื่อยเมื่อยก็พัก
เมื่อยก็พัก มีแรงเฮ็ดก็เฮ็ดต่อ
แรงก็เฮ็ดต่อ
ครับ ครับบรรยากาศทางนอกครับงามอีหลีนะครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่กำลังจะปรับแต่งเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเนาะครับเนาะ บ่น้อยก็หลายเนาะครับเนาะ ครับคลิปนี้ผมกับคุณแม่ก็ขอลาเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ